สวัสดีค่ะ วันนี้จริงๆลงมาในสวนยังไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดว่าจะถ่ายอะไร แต่ว่าเอาโทรศัพท์มาด้วย คือหิ้วถังมาค่ะ <laughs> ใบไม้เอามาใส่ต้นไม้ แต่ก็จมูก ได้กลิ่นดอกกาแฟ ชัวร์อันนี้ค่ะ ดอกกาแฟบาน สวยงาม อันนี้ค่ะ เวลาบานเขาจะบานเยอะ อันนี้กำลังจะบาน หอม อยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นมากเลย โอ้ยจามเลยเกสรดอกไม้ <laughs> ขอโทษค่ะ อันนี้ บานทุกกิ่งทุกไอ้นี่เลย อันนี้ต้องมา อะไรนะ พอดีกิ่งน้อง เหมือนน้องจะหนักหรือไงไม่แน่ใจค่ะ น้องจะเอียงเอียง บานเยอะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาเชือกมัดไว้หรือไม่ก็ หาไม้ไผ่ค้ำยัน เพราะว่าต้นเขาสูงแต่ว่าเขายังไม่ค่อย สูงปรี๊ดนะคะ ยังไม่ค่อยแข็งแรง ถ้าอย่างเงี้ยเขาจะแข็งแรงและตั้งตัวตรงได้ อันนี้สุดมือเอื้อม ก็บานนะคะ จะเห็นไหมเนี่ยดอกสีขาวๆ น่าจะเห็นเนี่ยค่ะ เห็น บานทั้งต้นเลย หอม หอมมาก อ้าว เดี๋ยวมาอันนี้อีก ถ้าได้กลิ่นทั่ว ได้เรียกว่าลงสวนมาปั๊บเตะจมูกเนี่ยคือใช่ค่ะ น้องบานแน่นอน ประสบการณ์ปีที่5แล้ว <laughs> ที่เรามี กาแฟบานในสวน และเราก็มีกาแฟกินเอง อาจจะไม่พอเหลือจำหน่าย แต่ว่า มีพอสำหรับบ้านเราค่ะ หอม หอมจริงๆ โอ้ย ถ่ายยาก โอเค แวะมาเที่ยวกันได้นะคะ เนี่ยดอกกาแฟจะสวยๆเช่นนี้ ทำชาดอกกาแฟด้วย อันนี้ โอเค สวัสดีค่ะ